ตำนานญี่ปุ่นน่ากลัว ฝนที่ย้อนคืนเลือดบรรพชน 祖霊返しの雨 บทนำในหุบเขาลึกของจังหวัดยามานาชิมีหมู่บ้านที่ไม่ปรากฏในแผนที่ชื่อว่าโคโมริยะ หมู่ป่าถูกขัง หมู่บ้านนี้ถูกโอบล้อมด้วยภูเขาและป่าทึบผู้คนในเมืองใกล้เคียงเล่ากันว่าหมู่บ้านนี้ไม่เคยประสบภัยแล้ง และแม้ในฤดูแล้งจัดฟ้ายังโปรยฝนลงมาเหมือนถูกบงการแต่ฝนที่ตกลงมานั้น ไม่ใช่ฝนธรรมดาต้นตอของตำนานเมื่อร้อยกว่าปีก่อน โคโมริยะตกอยู่ในยุคสงครามภายในหมู่บ้านถูกขับไล่จากอำนาจศักดินา ไม่มีเสบียงไม่มีทางหนีทุกคนถูกตัดขาด พวกเขาจึงตัดสินใจทำพิธีกรรมต้องห้ามเพื่อขอฝนและการคุ้มครองจากวิญญาณบรรพชน พิธีนั้นมีชื่อว่าโยมิยูมิโนะโออาเมะฝนใหญ่แห่งคันธนูยมว่ากันว่าหมอผีของหมู่บ้านจุดธูปดำเรียกดวงวิญญาณของเหล่าบรรพบุรุษที่ตายในสงครามโบราณและยิงธนูที่แช่เลือดของบรรพบุรุษขึ้นฟ้าหากเลือดหยดแรกสัมผัสเมฆฝนจะตกลงมาในวันถัดไป แต่เป็นฝนที่ผสานกับเลือดของวิญญาณสิ่งที่ตามมา ฝนตกจริงตกลงมาแบบไม่หยุดหย่อน 13 วัน 13 คืนกลิ่นคาวเลือดอบอวลไปทั่วหมู่บ้านแม้จะปลูกพืชได้ดีดิน ชุ่มทว่าคนในหมู่บ้านเริ่มมีพฤติกรรมแปลกประหลาด เด็กๆ เริ่มพูดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจคนชราเริ่มเดินละเมอออกไปนอกหมู่บ้าน ในคืนฝนตก ไม่เคยกลับมาทุกคืนฝนตกเสียงโหยหวนคล้ายเสียงร้อง ในสนามระบอจะดังมาจากภูเขาจากนั้นปีต่อมาเด็กทุกคนที่เกิดในคืนฝนตกมีดวงตาสีแดงเข้ม และไม่สามารถพูดคำว่า พ่อแม่ ได้เลยคำสาปสืบทอดหมู่บ้านโคโมริยะจึงต้องประกอบพิธีกรรมนี้ทุกๆ 13 ปีเพื่อชะล้างวิญญาณเก่า ไม่ให้กลืนกินคนรัก รุ่นใหม่หากพลาดทำพิธีแม้แต่ปีเดียว ฝนจะไม่ตกอีกเลยและบรรพบุรุษ จะกลับมาทวงร่างว่ากันว่า ในบางคืนในเดือนกรกฎาคมหากเดินทางผ่านเขตป่าลึกของยามานาชิคุณจะได้กลิ่นฝนคาวเลือดทั้งที่ฟ้าใสไร้เมฆ และหากคุณเผลอพูดว่า นั่นกลิ่นอะไร คุณจะเห็นรอยเท้าเปียกเลือดเดินวนรอบตัวคุณเป็นวงกลมกดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น